สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่เก่งสิพามาเบิง อันพันธุ์ข้าวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิง จับจั่งใดเนาะนี่เนาะ อืม อันนี้เป็น ให้เบิ่งพันธุ์ข้าวที่ที่เป่าเด้อพี่น้องคันได้รับออเดอร์มาก็ ก็ก็สิมาเป่า สิมาเป่าให้เบิ่งสิพี่น้องค่ะ นี่ที่ที่เป่าแล้วนี่พี่น้อง ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังมีส่งออเดอร์พี่น้องอยู่ โตข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์พี่น้องจ๋า นี่ เป่าอยู่ในถุงนี่ก็ต้องไปแพ็คแพ็คแพ็คไม้ค่ะ พี่น้องค่ะ ยังส่งอยู่ตลอดเด้อนี่ อ่ะแม่ยายเก่งส่งทุกวันเด้อพี่น้องเด้อว่าตั้งแต่ออเดอร์มาได้จักสองสามเจ้าจังซี่แม่ยายเก่งก็ส่งจ้าพี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวหอมขาวพิสุทธิ์ก็ยังหอมสยาม หรือกีบเดียวสิพี่น้องจ้า นี่ เป่าอืมหม้องนี้ก็เป็นหม้องสถานที่ที่แม่ยายเก่งเป่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ก็เคียงแบบนี้แหละพี่น้องจ้านี่ แบบนี้ก็พัดลมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิไปส่งลูกค้าพี่น้องคะนี่มื้อนี้ แม่ยายเก่งสิส่งของของแฟตเด้อพี่น้องจ้าเออ รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันของเสียหายพันธุ์ข้าวเสียหายเด้อพี่น้องเด้อ เออ มีเก่งก็บอกบอกบอกได้ส่วนมากสิบ่ค่อยได้เก็บปลายทางเด้อจ้าพี่น้องจ้ามีตั้งแต่อันโอนแม่จ้าพี่น้องคะเออ โทรคุยโดยตรงกับแม่ยายเก่งเลยจังซี้แหมอืมรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะให้โทรมาได้คุยกับแม่ยายเก่งเด้อจ้า เขายังยังมีส่งพี่น้องคะเออ ปีใหม่แล้วเราก็ต้องหาพันธุ์ข้าวดีๆไว้ลงให้ลงนาเราเด้อพี่น้องเด้ออืม นี่ เบิ่งเอา เป่าแล้วก็เม็ดงามงามเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์เป็นข้าวที่ตอบโจทย์ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่อั่นโทรหาแม่ยายเก่ง อืมเพิ่นอั่นติดตามแม่ยายเก่งก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเออช่องน้อยๆของแม่ยายเก่งก็คอยเฮ็ดคอยไต่เต้าไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า